เอ้ยอัดแล้วใช่ไหม ตื่นเต้นอะ
ฮะ ไหนว่าพี่จะตอบคำถามชิลๆ feel แบบคุยเล่นก่อนนอนไง ถ้าจะชิลๆเราก็ต้องไม่ตื่นเต้นเนาะ
ก็จริง
เริ่มเลยไหม
เออ ใน Q and A ครั้งเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่งผสมกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไว้ตรงมุมจอเนาะ คนดูจะได้ไม่สับสนว่าอันไหนเรื่องจริงเรื่องแต่งนะฮะ
มา เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลา เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลย Q and A ทำไมพี่ถึงเลือกมาสคอตเป็นฉลามล่ะ
อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราชอบฉลามด้วยแหละ ถึงเอามาเป็นมาสคอตหลัก ส่วนสาเหตุที่ชอบก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ อยู่ดีๆก็ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าอยากมีฉลามเป็นมาสคอตหลักของตัวเองบ้าง เราก็เลยวาดออกมาเลย ซึ่งตอนนี้ใช้ฉลามมาเป็นมาสคอตมาประมาณ เจ็ด ปีกว่าๆได้แล้ว เจ็ด ปีกับอีกครึ่งปีได้แล้วมั้ง
พี่ชอบกินอะไรอ่ะ
โหมีหลายอย่างเลย อย่างเช่น อ่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อ่ะ มาม่า โดยเฉพาะมาม่าแห้งนะฮะ แต่ว่ามาม่าเนี่ยกินบ่อยไม่ได้ โซเดียมเยอะ เดี๋ยวจะเป็นโรคความดันแล้วก็โรคไตนะฮะ ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายก็ชอบกิน อาหารญี่ปุ่นกับอาหารเกาหลีก็กินได้อีกหลายอย่างเลยนะ เฮ้ย มีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือชาเขียวต้องหวานน้อยด้วยนะ เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้มี passion ในการวาดรูปมากขึ้นด้วย เพราะว่ากินแล้วมันดีดไง เออ
พี่มีสัตว์เลี้ยงไหมครับ
เคยมีอย่างไม่เป็นทางการอยู่ตัวหนึ่งเป็นแมวเนาะชื่อถุงเงิน เออ จริงๆเป็นแมวเพื่อนบ้านที่ชอบมาอยู่บ้านเราจนดูเหมือนเป็นแมวบ้านเราไปแล้วแหละ ล่าสุดน้องกลับดาวไปแล้วตั้งแต่ปีหกห้า
เงื้อคิดถึงน้องแมวจัง
ตอนนี้ก็เลยมีแต่ตุ๊กตุนตุ๊กตาฉลามแล้วก็ชะแมวเลี้ยงแทนไปก่อน
พี่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดเหรอ แล้วก็พี่เล่นเกมไหมครับ
ก็เล่นนะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเกมที่เล่นน่ะ คือ Minecraft เกมเดียวนั่นแหละ เล่นมาหลายปีแล้ว แล้วก็ชัดเจนว่าเป็นเกมที่ชอบที่สุดด้วย ไม่งั้นจะหยิบมาทำเป็นคลิปได้ตั้งสามคลิปเลยเหรอ พวกนั้นน่ะประสบการณ์จากตอนเล่นเอาชีวิตรอดทั้งนั้นเลย แต่ที่เห็นตอนนี้มันยังไม่มีคลิปใหม่ก็เพราะว่ารอประสบการณ์ใหม่จากในเกมด้วยแหละ
พี่มีพี่หรือน้องไหม
ก็มีน้องสาวคนหนึ่งนะ แค่นั้นแหละที่เป็นน้องแท้ๆนะ พูดถึงเรื่องนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ คือมีคนทักว่าสแตมเป็นพ่อปอนเนาะ ซึ่งไม่ใช่เด้อ จริงๆแล้วอ่ะ ปอนไม่ใช่ทั้งลูกแล้วก็ไม่ใช่น้องแท้ๆของสแตมด้วย ปอนเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกับสแตมนะ ส่วนที่ปอนมาอยู่ด้วยอ่ะเป็นเพราะว่าที่บ้านปอนอ่ะงานยุ่ง แล้วก็พี่แท้ๆของปอนอ่ะ ซึ่งมีอยู่แค่คนเดียว ไปเรียนอยู่เมืองนอก เขาก็เลยมาฝากสแตมเลี้ยงนั่นเอง ใช่ไหมปอน
ใช่แล้ว พี่แท้ๆของผมคือฉลามบอมน่ะ ฉลามสีฟ้าๆคนนี้แหละ พี่แกเคยมาโผล่ในช่องนี้สองครั้งแล้วนะ แต่มาเฉยๆนะ ไม่ได้พูดอะไรเลย เอ้ยคำถามนี้ พี่มีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มีหรอก
พี่ชอบทำอะไรตอนว่างๆ ถ้าไม่นับตอนทำแอนิเมชันน่ะนะ
ก็มีเล่นเกมแน่นอนเล่น Minecraft แล้วก็มีวาดรูปเล่นบ้างร่างภาพเล่นๆบ้าง แล้วก็สิ่งอยู่ YouTube เป็นหลัก
ชอบกินโรตีไหม
อืม โรตีเหรอ ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ เพราะว่ามันทั้งหวานทั้งมันนั่นแหละสำหรับนี่ ถ้าจะชอบกินจะไปชอบกินโรตีสายไหมของอยุธยามากกว่า แต่โรตีธรรมดาก็ชิมได้ไม่เป็นไร แค่ไม่ชอบกินเฉยๆ
พี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ ไอ้ อันนี้เดี๋ยวผมขอตอบเอง เป็นฉลามลพบุรี อยู่ลพบุรีเนี่ยแหละ แต่อยู่นอกเมืองก็เลยไม่ได้วุ่นวายกับลิงเท่าไหร่ โอซีพี่สูงเท่าไหร่ครับ
ฉลามสแตมมาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน สูงกว่าคนวาดนิดนึง คนวาดสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไอในคลิปแนะนำตัวเองอ่ะ เขียนผิดอ่ะ ในนั้นได้เขียนว่าตัวเองสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อันนั้นน่ะส่วนสูงสแตม ส่วนปอน ปอน ปอนสูงเท่าไหร่นะ
วัดครั้งล่าสุดก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนฮะ
เออ ส่วนนายแพชชั่นก็พูดถึงแพชชั่น ตอนนี้นินทามันได้มันไม่อยู่ มันสูงร้อยเซนเมตรเดียวแค่นั้นแหละ ส่วนพวกชะแมวก็วัดตอนยืนจะสูง สี่สิบ เซน ถ้าเป็นข้าวต้มมัดกับเปียกปูนนะนะ ส่วนถ้าขนมชั้นจะตัวเล็กกว่าเขานิดนึงอาจจะไม่ถึง สี่สิบ เซน ประมาณ สามสิบ ปลายๆ
พี่จะทำ YouTube เป็นงานหลักไหมฮะ
YouTube เหรอ ไม่ได้ตั้งใจจะเอาเป็นงานหลักตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามองว่าคณะที่เราเรียนอยู่ตอนนี้มันมีงานหลักรอเราอยู่แล้ว เอา YouTube ไปเป็นงานรองก็ไม่เลวนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าเราจะหายไปไหน เพราะว่านี่ตั้งกฎไว้แล้วว่าทุกเดือนน่ะต้องลงคลิปด้วยนะ มันจะได้สม่ำเสมอ คนดูจะได้ไม่หาย ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าเราจะหายไปไหนง่ายๆแน่นอนนะฮะ
พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ
อืม เพิ่งมาเปิดช่องเมื่อวันที่สามกรกฎาคมปีหกห้านี่เอง ก็สองปีกว่าๆแล้วแหละ
ตัวละครแรกที่พี่วาดคือตัวไหนครับ
ตัวแรกที่เป็น โอ ซี ของเราเลยอ่ะก็คือเต้าหู้นะฮะ คนดูอาจจะงงว่าเต้าหู้คืออะไร เต้าหู้เป็นนกเขาแมวหิมะ ซึ่งได้ reference มาจากเจ้านกฮูกเฮดวิกที่อยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ เพราะว่าตอนนั้นที่วาดอ่ะยังไม่เข้าด้อมฉลามเลยนะ ตอนนั้นอยู่ด้อมแฮร์รี่พอตเตอร์ วาดออกมาตอนช่วงปลายปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นอยู่ป หก โอ้ยรู้สึกแก่มากเลย
พี่คิดว่าทำไมถึงมาทำ YouTube ครับ
ตอนนั้นที่มาทำ YouTube ก็เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองพร้อมที่จะทำแล้วแหละ ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาทำ YouTube อ่ะ เราวาดมาแต่การ์ตูนช่องอย่างเดียวเลย เราไม่เคยทำแอนิเมชันมาก่อนเนาะ แต่เราก็มีความฝันนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะการ์ตูนเราอ่ะมันจะต้องกลายเป็นแอนิเมชันให้ได้ เราก็เลยฝึกวาดมาเรื่อยๆ ทั้งปรับลายเส้น ปรับสีให้มันดูวาดง่ายๆ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของอ่ามีฝึกพากย์แบบลับๆด้วย ก็ดูคลิปคนอื่นพากย์แล้วเราก็ลองพากย์ตามนั่นแหละ แล้วก็มีเรื่องอาหาแรงบันดาลใจจากการดูพวกคลิปสอน ไม่ก็การ์ตูนของทั้งคนไทยและของฝรั่งเลยมีเยอะมาก อันนี้พูดไม่หมดหรอก แล้วพอมาถึงวันที่เราตัดสินใจว่าจะทำ YouTube แล้ว ตอนนั้นน่ะคิดแล้วว่า เออลายเส้นเราก็โอเคแล้ว แอนิเมชันก็ใช้ได้แล้วนะ การพากย์ก็น่าจะโอเค ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองแหละ แล้วพอตัดสินใจได้แล้วก็เปิดช่องเลย แล้วเราก็ลงคลิปแรกในวันถัดมาเลย นั่นแหละคือที่มาของช่อง This Shark ของเรานะฮะ
พี่ชอบวาดรูปเป็นงานอดิเรกหรือไม่ครับ
แน่นอน มีเวลามีไอเดียเมื่อไหร่ก็วาดได้เลย
พี่จะมีตัวละครใหม่มาไหมครับ
อ๋อ น่าจะยังไม่มีหรอก รู้สึกว่าช่วงนี้ยังเลเวลตันด้านการออกแบบตัวละครอยู่ คงไม่มีตัวละครใหม่ไปอีกสักพักหนึ่งแหละ
คำถามต่อไป เอ้ยชะแมวนับเป็น furry หรือเปล่าครับ แล้วก็พี่เป็น furry หรือเปล่าครับ
ไม่น่าเหลือนะฮะ ทั้งเจ้าของทั้งชะแมวเนี่ย furry ชัดๆ โดยเฉพาะชะแมวอ่ะ ถ้าทุกคนดูดีๆอ่ะจะเห็นว่าชะแมวมันมีขนด้วยนะ นั่นๆๆมันนอนอยู่หลังกล้องนะไอ้ปอนเอากล้องไปถ่ายดิ
นี่ดูเจ้าพวกก้อนขนพวกนั้นสิ
ขนฟูไม่พอนะ ขนร่วงเต็มบ้านไปหมดอ่ะบางทีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น insert ตอนแปรงขนให้ดู เนี่ยชะแมวหรือว่าต้นฝ้ายต้นอะไร
อ่ะ อ่ะ ครบแล้ว
ตอบไปยาวเหมือนกันนะ คลิปจะยาวกี่นาทีเนาะ
ก็ไม่รู้สินะ ผมไม่ได้เป็นคนตัดอะนะ ถ้างั้นก่อนจะจบคลิปมีอะไรจะบอกคนดูไหมฮะ
อืม นานๆทีจะได้พูดกับคนดูอะเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามช่องของเรานะฮะ รู้สึกแบบภาคภูมิใจมากที่ช่องเราผู้ติดตามมาถึงได้ขนาดนี้ ก็คือหมื่นซับเนาะ ตอนนี้หมื่นซับกว่าๆแล้ว ส่วนในอนาคตก็ผมกับปอนก็จะช่วยกันเข็นคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระมาเพิ่มเติมอีกแน่นอนนะฮะ ไม่หายไปไหนหรอก หลามดูนะก็ยังอยู่นะ ถึงมันจะนานๆทีมาก็เถอะเพราะว่าคอนเทนต์นี้ต้องคิดไอเดียนานหน่อย ยังไงก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะ ที่คอยรับชมแล้วก็ติดตามช่องของเราเสมอมาสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<coughs> หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปนอนนะฮะ เริ่มเจ็บคอแล้ว คนพากย์สปอนเซอร์ลูกอมเข้าได้นะฮะ